Nice shot! Cover me! No mercy! Target down! Kill! No mercy! Reloading! Enemy down! Clear! Cover me! Target down! Reloading! Dead! Nice shot! Cover me! Killing spree for the blue team! Dead! Expired! Reloading! The blue team is about to win! Down! Half of the match is over. Clear! Enemy down! Killing spree for the blue team!
Blue team victory!
โอเคเนาะต่อไปเป็นวิธีการติดตั้งแอปตัวจัดการไฟล์ ซึ่งในส่วนของ Android 10 Android 11 หรือ Android ที่ต่ำกว่านี้ ก็สามารถใช้แอปนี้แอปเดียวได้เลย วิธีการนะครับให้เราเนี่ยมาเข้าที่ตัว Play Store แล้วก็ Search นะครับคำว่า ZA เจอแล้วคลิกเข้าไป แล้วก็ทำการติดตั้งเนาะก็รอสักครู่นะครับทำการดาวน์โหลดเนาะเมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ออกจาก Google Play หรือ Play Store แบบนี้เนาะแล้วก็มาจิ้มเข้าที่ตัวแอปแตกไฟล์ ซึ่งในส่วนของ Android 10 แล้วก็ Android ที่ต่ำกว่านี้ ก็กดแค่อนุญาตอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ Copy ไฟล์ วางไฟล์ จัดการไฟล์ต่างๆ ในเครื่องได้แล้ว แต่ถ้าเป็น Android 11 นะครับทำตามต่อไปนี้ได้เลย ให้มาคลิกที่ Android แล้วก็ Data จากนั้นนะครับตัวระบบของตัวแอปแตกไฟล์เนี่ยหรือว่าแอปตัวจัดการไฟล์ เขาจะฟ้องแบบนี้มาเนาะให้เราเนี่ยกดโอเคจากนั้นเนาะก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ให้เราเนี่ยนะครับมาดูด้านล่างสุดเลยคำว่าใช้โฟลเดอร์นี้นะครับสีน้ำเงินตรงนี้เนาะให้คลิก จากนั้นนะครับเขาก็จะบอกว่า อนุญาตให้นะครับตัวแอปแตกไฟล์หรือว่าตัวจัดการไฟล์เนี่ยเข้าถึงไฟล์ใน Data ไหมให้เรากดอนุญาต เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะ ทำการแตกไฟล์ก๊อปไฟล์นะครับหรือว่าวางไฟล์เข้าไปจัดการโฟลเดอร์ต่างๆในระบบมือถือที่เป็น Android 11 ได้เพียงเท่านี้เองนะครับ จากนั้นเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำการดาวน์โหลดไฟล์ต่อนะครับผมจะมีวิธีการยังไงไปดูต่อเลยครับผม let's go โอเคเนาะต่อไปเป็นวิธีการดาวน์โหลดไฟล์ซึ่งในส่วนของลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมลงให้ใน Twitter เนาะซึ่งเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปติดตั้งแอป Twitter ก็ได้ใช้วิธีการดาวน์โหลดผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยให้มาคลิกตรงเว็บเบราว์เซอร์แบบนี้เนาะจากนั้นคลิกตรงช่องค้นหานะครับแล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับอักษรตัว T ก็คือคำว่า Twitter นั่นเองเนาะเมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปจากนั้นนะครับถ้าตามหน้าจอเนาะTwitter เนี่ยคืออันแรกเนาะจากนั้นนะครับให้มาจิ้มตรงคำว่าค้นหาใน Twitter อันที่2เจอแล้วก็คลิกเข้าไปแบบนี้เนาะ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะให้คลิกด้านบนสุดเลยคำว่าค้นหาใน Twitter คลิกเข้าไปแล้วก็ พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับตัวพิมพ์ใหญ่ T A แล้วก็เว้นวรรคเนาะจากนั้นก็ T O N G แล้วก็เว้นวรรคเนาะแล้วก็ C H ขึ้นหน้าตาแบบนี้มาก็คืออันนี้แหละนะครับตาโต้ง Channel นั่นเองเนาะเจอแล้วก็คลิกเข้าไป แล้วเราก็เลื่อนนะครับผมมาตรงทวิตเตอร์แรกเลยนะครับจะมีการใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์ให้นะครับเจอแล้วก็คลิกเข้าไปแบบนี้เนาะ จากนั้นรอแป๊บหนึ่งนะครับเขาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยกดคำว่า Take Me สีเขียวนะครับผม คลิกเข้าไป ก็จะเด้งหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับให้กดตรง Subscribe เนาะ จากนั้นนะครับผมย่อหน้าลงแบบนี้นะครับแล้วก็กลับมาหน้าเดิมเนาะมากดตรง follow จากนั้นนะครับก็ทำการกดติดตามเพจ Facebook เสร็จให้สังเกตนะครับด้านล่างจะมีวงกลมแล้วก็มีกากบาทนะครับให้ทำการกดทิ้งแบบนี้เนาะหลังจากที่เรากดติดตามแล้วมันก็จะเด้งกลับมาหน้าเดิมแบบนี้นะครับให้กดตรง unlock นะครับ เมื่อมีแอดโฆษณาแบบนี้ขึ้นมาเนาะให้กด close ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับให้กดตรง get link จากนั้นก็จะเด้งให้เราเนี่ยทำการเลือกบัญชี Gmail ของเราเนาะเพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เราเลือกบัญชีไหนก็ได้นะครับจากนั้นกดตกลง แล้วตรงนี้เขาก็จะขึ้นแถบดาวน์โหลดมานะครับทุกคน ทีนี้เขาจะถามว่าเปิดด้วยอะไรให้เลือก ZA แอปสีเขียวนั่นเองเนาะ พอคลิกเข้ามาปุ๊บจะเด้งมาหน้านี้อัตโนมัติเนาะให้เราเนี่ยนะครับมากด Copy ไฟล์หรือว่าโฟลเดอร์ที่จะทำการดาวน์โหลดนั่นเองนะ แล้วก็กด Copy เนาะจากนั้นนะครับผมมาตรงดาวน์โหลดนะครับโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเนาะคลิกเข้าไปแล้วก็ทำการ กดวางตรงสีเขียวได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ เท่านี้เองเนาะการดาวน์โหลดไฟล์สำหรับ 60 FPS แก้เบลอนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทำได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการลงไฟล์ต่อเลยครับผม let's go โอเคเนาะต่อไปเป็นวิธีการลงไฟล์ให้เราเนี่ยนะครับมาจิ้มที่โฟลเดอร์ 60 FPS แก้เบลอแบบนี้เนาะคลิกเข้าไปแล้วจากนั้นทำการกดค้างที่ไฟล์ Enjoy นะครับกด Copy เนาะเดี๋ยวก็มาคลิกด้านบน 60 FPS แก้เบลอไป 1 ที แล้วก็มาคลิกที่ Device Memory จากนั้นเนาะมาคลิกที่โฟลเดอร์ Android แล้วก็ Data แล้วก็เลื่อนหานะครับในส่วนของ PUBG MOBILE ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะขอลงที่PUBG MOBILE เกาหลีนะครับก็คือ com.pubg kr mobile นะครับซึ่งเรานะครับสามารถใช้ไฟล์เนี้ยลงที่ ในส่วนของ PUBG Global ก็ได้นะครับผมทดสอบดูแล้วนะสามารถลงได้ทั้งเกาหลีกับ Global นั่นเอง ทีนี้มาคลิกที่โฟลเดอร์PUBG เกาหลีนะครับแบบนี้ จากนั้นมาคลิกที่ไฟล์ UE4 Game Shadow Shadow แล้วก็ Save เนาะแล้วก็มาคลิกที่โฟลเดอร์ Config Android จากนั้นทำการกดวางปุ่มสีเขียวด้านล่างขวามือแบบนี้นะครับผมไฟล์ Enjoy ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการลงไฟล์เอาไฟล์ที่เป็น 60 FPS แก้เบลอภาพชัดนั่นเองเนาะส่วนทีนี้นะครับใครทำได้ไม่ได้ยังไง ขั้นตอนนี้ก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เนาะ จากนั้นก็ทำการออกจากแอปนะแล้วก็เคลียร์แอปแตกไฟล์นิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวเราเข้าเกมนะครับผมไปดูว่ามันจะเปิด frame rate 60 FPS ได้หรือไม่นะครับผม let's go โอเคเนาะผมว่าเข้ามาในเกมแล้วหลังจากที่ลงไฟล์เสร็จเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการตั้งค่าเลย setting เนาะแล้วก็กราฟิก จะเห็นเนาะหลังจากลงไฟล์เสร็จแล้วเนี่ยในส่วนของ frame rate เนี่ยนะครับก็มีในส่วน Extreme หรือว่าสูงสุดเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้ว ส่วนของใครนะครับเมื่อลงไฟล์ไปแล้วทำได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เนาะทีนี้เอาต่อไปจะเป็นวิธีการป้องกันการรีกลับนะครับให้มาคลิกตรงล็อบบี้นะครับแล้วก็มาทำการปรับเปลี่ยนกราฟิกกับ frame rate นะครับ แบบนี้เนาะให้มันมีการขึ้นโอเคสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ผมขอตั้งเป็นในส่วนของล็อบบี้กราฟิกเป็น balance แล้วก็ frame rate เนี่ยเป็น extreme แล้วกัน จากนั้นกดโอเค เมื่อทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปทำอะไรนะครับทำการออกจากเกมแล้วก็เข้าใหม่เคลียร์แอปเกมทิ้ง แล้วก็เข้าเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม พอหลังจากเราเข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็ดูว่าตัวกราฟิก frame rate เนี่ยมันมีการยังอยู่เหมือนเดิมไหมหรือว่ามีการรีกลับหรือเปล่า ถ้ามีการรีกลับนะครับ ก็ แจ้งว่าแล้วกันเนาะอันนี้รบกวนแล้วกันแจ้งว่าทำตามในคลิปแล้ว แล้วก็มือถือรุ่นนี้รุ่นนี้นะครับ ก็จะขอขอบคุณล่วงหน้าเนาะทีนี้ย้ำนะครับ ให้เราทำการบันทึกเซฟกราฟิกกับ frame rate ไว้ออกจากเกมแล้วเข้ามาใหม่ ซึ่งเรานะครับจะเห็นผลทันทีเลยว่าตัวละครนะครับ แล้วก็ภาพในเกมเนี่ยมันมีความคมชัดขึ้นมากๆนะครับ อันนี้เลยเนาะโอเค สำหรับในส่วนของตรงนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งใครทำได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาเนาะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีการลบไฟล์ต่อเลยครับผม let's go โอเคเนาะต่อไปเป็นวิธีการลบไฟล์กรณีที่เราเนี่ยไม่ต้องการใช้งานแล้ว ให้เรานะครับเข้ามาที่แอปตัวจัดการไฟล์ จากนั้นเนาะให้เข้าที่ Android แล้วก็ Data แล้วก็เลื่อนหานะครับในส่วนของ PUBG ที่เราลงไปนั่นเองเนาะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมลงที่ PUBG MOBILE นะครับผมก็มาคลิกที่ Com PUBG KR Mobile คลิกเข้ามาแล้วก็มาตรงไฟล์เนาะ V4 Game Shadow Shadow แล้วก็ Save จากนั้นเข้าที่โฟลเดอร์ Config แล้วก็ Android เลื่อนหาไฟล์ Enjoy เนาะถ้าเจอแล้วก็ทำการกดค้างแบบนี้นะครับแล้วก็กด delete ทิ้งได้เลย แล้วก็กด yes เพียงเท่านี้นะครับวิธีการลบไฟล์กรณีที่เราเนี่ยไม่ต้องการใช้งานก็เสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็ออกแล้วก็ทำการเคลียร์แอปเนาะ ทีนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะ ถ้าเกิดว่าใครติดปัญหาสงสัยอะไรตรงไหนเนาะก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้ และก็ถ้าเกิดว่าผมมีอะไรผิดพลาดนะครับ ใช้คำไม่เหมาะสมไม่สุภาพยังไงต้องกราบขออภัยด้วย และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีสวีดัตบ๊ายบาย